สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่สองของเรื่องเล่าของแอม เป็นยังไงบ้างครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกคนสบายดีไหม ทำอะไรอยู่ ในแต่ละวันเวลาผ่านไป เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น แต่เวลาก็ยังอยู่เท่าเดิม อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีหลายเรื่องหลายราวหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องทำมากขึ้น มันก็เลยทำให้เวลาของเราอาจจะผ่านไปเร็ว วันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องของ mindset ธุรกิจนะครับ หรือว่าแนวคิดในการพัฒนาตนเอง วันนี้อ้ำขอหยิบบทความของ หนึ่งร้อย Well มาให้ทุกคนได้ฟังกัน เรื่อง หนึ่งร้อย Well นะครับ เป็นบุคคลท่านหนึ่งนะครับ เป็นผู้ชายเขาได้ศึกษาชีวิตของคนรวย สองร้อยยี่สิบสาม คนนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ ห้า ปี จนได้สิ่งที่เศรษฐีเขามีเหมือนกันนะครับเขาสรุปมาได้ประมาณ หก ข้อนะครับ ที่เขาสรุปมาได้ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จนรวยได้ เขาทำอย่างไร เศรษฐีพวกนี้เขาต้องมีแนวคิดอะไรที่ตรงกัน เขาสรุปมาให้เราประมาณ หก ข้อ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ บุคคลท่านนี้เขาชื่อว่า ทอม เคลลี่ครับ เขาเป็นนักเขียนหนังสือชื่อดัง ใช้เวลาระยะเวลากว่า ห้า ปีในการศึกษานิสัยของเศรษฐี สองร้อยยี่สิบสาม คน โดย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนเป็นเศรษฐีที่สร้างตัวเองขึ้นมาเองนะครับทุกคน การศึกษาครั้งนี้ทำเพื่อหาคำตอบว่าแต่ละคนใช้เวลาในการทำอะไรบ้าง ซึ่งการวิจัยพบว่ามีประมาณ หก สิ่งที่พวกเขาทำเหมือนกันทั้งหมด และมันคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในชีวิตครับ ข้อแรก คนเหล่านั้นไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้ เขาบอกว่าแบบนี้นะครับ ทอม เคลลี่พบว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีที่เขาสัมภาษณ์ มักเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ซึ่งมักจะใช้เวลา สองถึงสาม นาทีต่อวัน หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มักใช้เวลาว่างกับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาเอ่ย งานอดิเรกเอ่ย หรือวิชาความรู้อย่างน้อย สอง ชั่วโมงต่อวัน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าพวกเขาฟังหนังสือเสียงระหว่างที่เดินทางไปทำงานอยู่ประจำ อ่า เรื่องนี้ใครเคยฟังบ้างครับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มักอ่านหนังสือที่เกี่ยวข้องกับชีวประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว อืม น่าสนใจนะครับคุณผู้ฟัง สำหรับเศรษฐีที่เขาสัมภาษณ์ ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองมีความสำคัญมากที่สุด ข้อสองครับ เขาบอกว่าพวกเขาจะฟังมากกว่าพูด ระหว่างการสัมภาษณ์ ทอม เคลลี่ มักพบว่าเศรษฐีเหล่านั้นมักใช้กฎการฟังแบบ ห้าต่อหนึ่ง ใครเคยเรียนมาบ้างครับ ใครเคยฟังมาบ้าง พวกเขาจะใช้เวลาฟังคนอื่นพูดเป็นระยะเวลาประมาณ ห้า นาที และพูดแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้น เพราะการฟังมากกว่าพูดจะช่วยให้การกระชับความสัมพันธ์ในการทำงาน ราและได้มุมมองที่แตกต่างกันในแต่ละคน อ่า อันนี้ข้อสองนะครับ ข้อที่สาม พวกเขาสร้างทีมที่แข็งแกร่ง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีที่สร้างตัวเองขึ้นมานะครับทุกคน ทำงานโดยเฉลี่ย ห้าสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่พวกเขาไม่ได้ทำงานแค่คนเดียวนะครับ พวกเขามักจะมองหาจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองอยู่เสมอ เรื่องไหนที่ตัวเองทำไม่ได้หรือไม่ถนัด ก็มอบหมายงานให้คนที่เก่งด้านนั้นทำ เพราะพวกเขาจะได้ขยับตัวออกมา มองภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น อ่า เหมือนกับ เหมือนกับเราหาของอะไรไม่เจอทุกคน เราก็ถอยห่างออกมา อ่า เราก็จะได้เห็นมุมกว้างๆ เราก็จะเจอสิ่งของสิ่งนั้นที่เราหา หาอยู่ โอเคไหมครับ ให้มองภาพรวมแบบนี้นะครับ ข้อที่สี่เขาบอกว่าเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จมักฝันใหญ่เกินตัวเสมอ อืม เศรษฐีหลายคนที่มีที่ทอมนะครับ เคลลี่ได้พูดคุยด้วยเนี่ย มักจะเขียนชีวิตในอุดมคติของพวกเขาว่าจะเป็นยังไงในอีกสิบปีข้างหน้า อ่า ซึ่งคนทั่วไปอาจวาดฝันเพียงแค่ตื่นมาพรุ่งนี้จะกินอะไรดี แต่เศรษฐีมีความคิดว่าพรุ่งนี้พวกเขาจะสามารถทำเงินได้อย่างไร แค่นี้ความคิดก็ต่างกันแล้วเห็นไหมครับ เราไม่ได้คนทั่วไปอาจจะคิดว่าวันพรุ่งนี้ฉันจะกินอะไร ฉันจะไปทำอะไร แต่ถ้าเป็นบุคคลที่เขาเป็นเศรษฐีหรือเป็นคนรวยเนี่ย เขาจะคิดมาก ก้าวขั้นขึ้นไปกว่าเราอีกมาก เช่น อาจจะคิดว่า สิบ ปีทำอะไร ยี่สิบ ปีข้างหน้าจะทำอะไร เขาคิดแบบก้าวไกลมากๆ โอเคนะครับ ทีนี้ไปที่ข้อห้ากันครับทุกคน ข้อห้าเขาบอกว่าเศรษฐีที่สร้างตัวเองให้ความสำคัญกับตัวเอง หลายคนมองว่าคนที่ประสบความสำเร็จจะต้องทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ ยิ่งสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการแล้ว อาจต้องทำงานตลอดทั้งวันแบบไม่ได้พักเลย เออ มันก็จริงนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พวกเขาใส่ใจกับสุขภาพตัวเองมากกว่าการเร่งทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมากกว่าอีก อืม เพราะการออกกำลังกายเป็นเหมือนแรงผลักดันที่ทำให้บรรลุเป้าหมายได้ เห็นไหมครับ เขาก็มองหาเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองมาเป็นหลักเช่นกัน เขาไม่ได้แบบทำงานหามรุ่งหามค่ำจนลืมมัวลืมว่าจะต้องดูแลตัวเองร่างกายร่างกายนี้ที่ทำงานหนักอะไรประมาณนี้เขาก็เห็นความสัมพันธ์ในการออกกำลังกายและดูแลตัวเองไปด้วยนะครับ ทีนี้ข้อที่หกข้อสุดท้ายเขาบอกว่าเศรษฐีไม่พึ่งดวงครับทุกคนแต่สร้างโชคให้ตัวเอง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐีในการศึกษาของทอมเคลลี่เนี่ยเขาบอกว่าพวกเขาไม่เคยเล่นการพนันเลยโชคในบริบทนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการเสี่ยงดวงกับสิ่งใหม่ๆซึ่งคนทั่วไปอาจเลือกเส้นทางรวยทางลัด ด้วยการซื้อลอตเตอรี่เอ่ย เอ่อทำนายอะไรต่างๆมากมายเอ่ยโอเคไหมครับแต่เศรษฐีเหล่านี้ภาคเพียรทำงานสร้างโอกาสให้กับตัวเองและสุดท้ายโชคแห่งความสำเร็จก็จะมาถึงตัวพวกเขาเอง แนวคิดนี้ดีมากๆเลยครับทุกคน นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมาจากต้นทุนทางบ้านที่สูงกว่าคนอื่นเสมอไปเพราะความสำเร็จสามารถเกิดขึ้นได้หากมีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนไปของตัวเองแค่เริ่มจากความคิด หรือ mindset ของเรานั่นเองครับก็สามารถพลิกชีวิตของตัวเองได้แล้วครับขอบคุณบทความดีๆนะครับจาก หนึ่งร้อย Well ด้วยนะครับให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า อ้ำจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีกในพอดแคสต์นี้เรื่องเล่าของอ้ำสวัสดีครับ